เอลี่
เอาวิลลี่
มาพี่อุ้มเลย
พอเตียงมาใส่วิลลี่
เออ พ่อไปใช้
ฮะพอไปใส่ ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
<laughs>
ตอนนี้อุ้มอุ้มวาสนาตะกี้นั่นแน่นอยู่ได้แต่พอมาอุ้มนี่ด้วยเราอุ้มวาสนาเบาอยู่
เออ อืม
เบาเลยมันต่างกันเด้
ครับพอดีทางบ่าวยาวก็มีทาง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่ะพี่พี่ซูซานพี่น้องเลยเนาะ พี่ซูซานเพิ่นก็ ส่งเงินมาหนึ่งพันบาทเพื่อมอบให้กับ บ่าวยาวเนาะเพื่อในการเดินทางพี่น้อง
โดย บ่ได้มีหยังมีแต่ มีแต่รอท่าสวด ถ้าเวลาเพิ่นสวดลงไปเบิ่งซื่อ
อืม ปะปะปะเดี๋ยวพี่น้องไอ้เปิดคลิปเปิดภาพออกมา กำลังมุ่งหน้าเนาะมาเฮือนทาง เบาเตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอ้โหทางแมวนี่คนมายังพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮะ ใช้ชื่อบริเวณชื่อ บริเวณชื่ออะไรพี่เนย อืม ฮะ เอาใส่คะแนนเหี่ยวใส่นี่เริ่มเมื่อกี้นี่
เนี่ยบ่ลูกบ่จะคือบ่บอกพ่อลูก
เหี่ยว
ฮะ
เหี่ยวเหี่ยวซะ
คือบ่บอกพ่อ
อืม
ก็บอกพ่อแก้ทรงแหละ
บอกแล้วจะเหี่ยวเหี่ยวแล้วจึงบอก
อ่ะ เหี่ยวก่อนอันมันบอกก่อนจะเหี่ยวลูกแก้ส่งออกก่อนเด้อ
อืม
ลูกอย่าไปเหี่ยวแล้วได้เด้อลูกไปเปียกแหละ
อืม
แก้ส่งพ่อแก้ส่งเหี่ยว
อืมเอ้า
แก้ส่งก่อนจะเหี่ยวเด้อ
ว้ายมันบ่ทันทำเมื่อกี้นี่แบบรถ มาลงมา เดี๋ยวเอาเกลือเอาเกลือก่อน ต้องใส่เกลือให้ลูกตลอดไม่ให้ลงรถ ใส่แล้วมันเคย สบายดีสบายดี ทำไมสวยทั้งสองเลย
จำม่อมแท้
ฮะ
โอเค
น้องเจน
ใช้เกิดลูกละ
บิลลี่เศร้าแล้วขายนะ เศร้าแล้วโอ้เก่งเก่งเก่ง
เออบิวเศร้าเลยลูก เศร้าแล้วเราบิวเนาะไปโรงเรียนเนาะ
บิว คนน้องคืออีชุยให้เห็นเนาะ
อืม
อืม
เฮ็ดหน้าคึงแท้ๆบริยากเนาะ
ว่า บริยานไหน วินผู้สาววิน ผู้สาวให้รูปสาว
อยู่ก็ไม่อ้วนเลยคือไม่อ้วนแล้วแบบนี้นะ
อืม
ไอเจน
<laughs>
เจนนี่
บิลลี่
น้องเจนคนสวย
เราบ่สบายเราหยอดลงเนาะ
แม่
น้องบิว
เอลี่
โอ้บิลลี่
มาพี่อุ้มเลย
พอเตียงมาใส่บิลลี่
เออ พ่อไปใช้
ฮะพอไปใส่
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
สบายดีเด้อ
อืม สบายดีสบายดี
ด
พากันไปใจมา
พี่น้อง
ี
ใช่
มาอีกแล้วมันจะมาค้อนล่างอย่างนี้ล่างน้ำบ่
เอาห้างใหม่อะ
<laughs>
เอาห้างใหม่ไปให้ตู้
ไม่นะ
มาขอน้ำเนี่ย
เอาอยู่นี่ก็เลยว่าเพิ่น
ขอล่างน้ำ
ให้เพิ่นไปส่งเลย
ที่ล่างรถนี่
ก็เลยว่ามาล้าง ล้างรถผู้ใด ล้างรถได้
นั่งรถได้ ใส่ยางกันนี่ได้
น่าจะยัง
<laughs> เอาหยอกกี่ซื้อ
มา
มาล่างหากไม้ มาขอหากไม้น้ำเพิ่นอยู่ใกล้ๆนะ
เออ ในตะกร้าเขาบอก
แม่
แม่น สิมาให้ประตูอยู่ใน
วันนี้มาคนละคันเลย
เนาะ
แม่สิยอมแม่สิยอมขี่น้ำกัน
เอาน้ำมัน น้ำมันลายดีวันม่วง
มันกับพ่อ
บ่ยอม
เลย
เพิ่นได้เดี๋ยวนี้ได้
นะ เฮาก็บ่ยอมอีเฮากัน
อืม
บ่ขี่น้ำพวยได้เดี๋ยวนี้ได้
อืม
โอ้ยปวดโค
แท้ว่ะ
เอ้าเฮ้ยคือบ่ให้อุ้มน้องนี่
มันยังบ่นั่น
เนาะบ่เรื่องเนาะเรายังบ่
อืมนี่
ยังบ่อันนั้น
เรื่อง
ให้อุ้มแม่เจนี่
ฮะ
อ๋อถึงวันแล้วลูกสบายดีแล้วแม่สบายดีกล้อง
ใช่แล้วบ่
สบายดีภูภูแล้วมีทั้งมีทั้งมี
มาพี่ลงมา
เอาวิว
อายเลย
ไข่หายไข่นี่ก็ได้
หยอดลงเนาะเราบ่สบาย
แม่สบายดีก็ลูกสบายดี
สบายดี
สบายด
สบายดีลูกไปสบายเนี่ย
ี
เจนี่ได้สะ
หนึ่งสองสาม
เจนี่
บ่ได้ซ้ำ
<laughs> เราบ่
สบายดี
เจนนี่ได้เจนนี่
สบาย
เจนี่สบายดีนะลูกสบายดี
บอกสบายดีเลย
มันแน่ยากมั้ย
ตุจ้าลูกตุจ้า
ตุจ้าปะลุงแน่ ย่าน
แม่ไปช้างตุจ้าดิ
อืม
ตุจ้าก่อนลูก
คือย่างเก่งแท้เดี๋ยวนี้นะโอ้จ้า
ตุจ้านี่
จ้า
เดี๋ยวเราวิน
ตุจ้างามตุจ้างาม
เดี๋ยวเราวิน เอางามเอางาม
งามงามงามเห็ดได้งามเอ
จ้า
เออ
อ
โอ้คะแนนบ่ทันนี่แล้วนะนี่
แนวแนวทันได้แหละ ตุจ้าบัดมือ
โอ้เจนี่
ตุจ้าบัดมือเหรอ
โอ้ยขอจอนกระตูเจ้าดิ
อืม
บ่เห็นเฮิงเติบโตเนาะเจนี่เนาะ
พอฮอดจุดหมายปลายทางแล้วบ่
ฮอดแล้ว
เอาแล้วเนาะ
จ้า
พระรามสองแล้วเนาะ
แม่น บางคลิปก่อนเตียงฮอดแล้ว
แกนี่บ่บุญสาละวันดิปีการเนี่ยเนาะ
อยู่นี่ว่าบุญ
บ่บ่ฮอดปีใช่นะ
กายยังยังบ่ปีเนาะยังบ่ฮอดปียังบ่ฮอดขวบเนาะ
ประมาณหกเจ็ดเดือนนะ มาเป็นนี่
อ้ายได้นั่นกันเนาะ
ป่า
อ่า
ใช่
อันนั้นช่วงแล้วเกี่ยวข้าว
อันนั้นอันนั้นอุบัติเหตุบ่นะ อุบัติเหตุเลยเนาะ
รถตำรถชน
อันนี้ก็อุบัติเหตุคือกัน
บุญเพิ่มบุญกับ
อันนี้ก็อุบัติเหตุกัน
ไปเพียงคือกันเลยเนาะ
อืม
เออ
อุบัติเหตุคือกันแหละ
บุญจะภาพน่ะ
โอ้ยว่า
<laughs>
ก็สบายเลย
ว่า อืมสบายแล้วเป็นไข่
สบายทั้งสองเลยนี่นะ
เอ้า
เรื่องนั่นนั่น
รอบเดียวไปยัง
อากาศ
ฮะ
รอบเดียวไปยัง
โอ้มาเอาทางไม้เลยกะสิมาขอน้ำล้างทางไม้เพิ่นสิออกไปส่งประตูเลย
เออทั้งไม่ทั้งไม่เลียง
อืม
ไอ้ยังกกไม้ไผ่เรืองอันนี้อันอยู่ใน ละ ในใกล้ทางนี่นะ
ไปไปล่างไป
ดียังบ่
ฮะ
ดียัง
มันมาดีอย่างนี้เพิ่นว่าอันเห็นประตูบอกมาเมื่อนั้นว่าเพิ่นหมู่เพิ่นบอกในหันว่าอันกกไม้ไผ่เหลืองเราอะนะ
เป็น
ประตูมันบอกประตูแขกเขาบอก
อ่า
มาต้มเรา บีล้น
ดีล้น
บีล้นใส่ตับ เรื่องเรื่องอะไร
เอาไปเลย
เรื่องได้ดี
อ่าให้แล้วก็ออกไปเลย
นั่นสิขอจีไปสวรรค์แล้วก็
แมนอันเพิ่นสิ
ไปสิบนเลย
เอาจะเร่งไว้นี่หรือว่าไปนั่งคนละคัน
บ่ข่อยก็กลับ
แล้วกลับ
แล้วเราบอกเกี่ยวของเกี่ยวน้ำนะ
อ๋อ เรา
ยัง
นะ
ไปคนละคันนะ
อยู่เขาก็ยังบ่แล้วยากอยู่ ได้หันได้นี่อยู่
ยังบ่
ยัง
แต่ว่าไม่สิไป
ไปก็ไปโลด
คือว่าเห็นปัน
ตัวมาได้ดิ
นะคือว่าเห็น
ตัวมาได้ดิ
คือว่าเห็นปั้นลายนะยังบ่เบิดอยู่โคตรพ่อเนาะ
ยังมาวินเนาะ
เนาะวิน
ขอลายดิเอาวิน
จะ
อืม
มาลายไปไหนสะดวก
ต้อน บ่วันบ่ไหว
ทางไหน
ไปไปล้างปะ
ปะ
พาล้างพาไปปะสวยล่ะ
รอมันช่วยเลย
เล่น
ไปลูกไปยัง
นายวิน ล้างหักยาพี่น้องเนาะ หักยาให้พ่อแขก อันนี้บ่หักไผ่เหลืองนะ
อืมเรียกกู
ไผ่สิบเอาลำมันวะ
เอาก็เอาไปให้เพิ่นเบิ่งเด้ เห็นเอาลำมันไปผ่า
เห็นน้องหัวบ่เห็นพ่อน้องหัวพี่น้องเนาะพ่อน้องหัวบอกสูตร หาต้มหากไม้
ไปเพิ่นล่างอีกแล้วเนาะ
อืม อืม
มันเลาะ อยู่กับขี้ดิน
อืม ตรงนั้นยังอัดฉีดเนาะ ฉีดฉีดใส่
ใส่เกลือได้จะแน่ไม่แข็ง เน่แอนนาเปิดเอาไปยังกิน
อืม
ฮะ
เปิดได้บ่แล้วก็เปิดให้ก็ได้
บ่ได้กระซามเอากระซามบ่
แล้วก็จับอ่ะ เอาไปต้มให้พ่อแขกกินอยู่ในพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าพอน้องพวกมันบอกว่า หากไผ่เหลือง เอามาต้ม เพื่อมันจะรักษา อ่าที่พอแขกเป็นในทุกมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ โอ้ยขอบใจ
ไปขอบใจขอบใจ
ยัง
ลองต้มมันก่อน
แม่รถพอจะได้ลูกเอ้ย
<laughs>
<laughs> ขบวนวันนี้ก็จะเดินทางขึ้นเซโปนพี่น้องเลยเนาะ อ่าเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเลย
มึงแน่วินน่ะคือมีคนมีจิตมีใจได้น่ะ
โอ้ยว่าเราบ่ลืมอันนี้ก็ได้
<laughs> อ่าโดยขอบใจ
ให้เราลืมกว่านี่กันเนาะวิน
อ่ะ
มาวิน
อ้าว
ตัวตัวตัว
ไปลูกหลานไหม
มือได้ด้วย
เอาพี่ไปยืมพ่ออีกด้วยไปยืมมา
มือได้ด้วย
เอาพี่พี่ยืมพ่อไว้
มาเล่นได้มาเล่นนอกไว้
อืม
น้องก็เมื่อยอะไรนี่อันนี้เราก็เลยสิไหนก็ตามมาเอาเพชรกับเขาถูกป่ะ
<laughs>
เออ เห็นบ่ลูก
ลองเมินลูกเด้อ
อีน้ำนอกไป อืมเราต้องเห็ดของ
ลินลิน
วินวิน
ว่าขนมไหมฮะ
นั่นนั่น ไปครับ
ต้มนะ
ไปน้ำสาวไว้ขอบใจไว้ขอบใจ
ขอบใจก็ลูก
เอาล่ะ ต้มนะลูก
เอาบ่มือนะยังถูไป
โอ้ยหลานเคยเอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเบาเลย
ใจเด้อค่ะ
เบานะ
บ่
ตัวบอล
เปิดเคยแล้ว
ลูกโตมันเคยอันนั้นแล้วโตไปอุ้มแล้วก็เบา
เออ
ตอนนี้อุ้มอุ้มวาสนาตะกี้นั่น
มันห่วงเลย
เออ
แน่นอยู่แล้ว
มันห่วงเลยมันห่วง
แต่พอมาอุ้มนี่เรื่อยรถอุ้มวาสนาเบา
อืม
เอาล่ะ
ยังลูก
เบาเลยมัน
มันนั่งทางแม่เห็นไหม
ต่างกันเด้
อ๋อ
เออเห็นไหม
ว่ามันนี่ลงมาจับทางว่า อ้าวอยากกินเลย
มันห่วงเลยมันห่วง
อ่า วงแม่วะ
ห่วงแม่เลย
ห่วงเลยนะ
<laughs> อืม ทางทีมงานกับเขาก็ฮอดพี่น้องว่าเราจะโทรหาทางบ่าวยาวอยู่เนาะ กับพอดีทางบ่าวยาวก็มีทาง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ พี่พี่ชูชาญพี่น้องเลยเนาะ พี่ชูชาญเพิ่นก็ ส่งเงินมา หนึ่งพัน บาทเพื่อมอบให้กับ บ่าวยาวเนาะเพื่อในการเดินทางพี่น้องเลย
คือดินลายเนาะ
อืมไล่อีกน้ำนึง
อาบน้ำในพี่น้อง
แต่เฮาบ่นั่นเลย
พอ
เรียกว่านี่มาแล้ว
สภาพโอ้ เซ เซไว้มันนั่นเนาะคือดินคุยแล้วเฮาจะล่างจริงนะ
อืม
มันสภาพ พอแล้วปิดละ
เอาป่ะ
อืม
<laughs>
ไอ้นิ่งมาเลยไอ้นิ่งเลย
นิ่งได้นิ่งพี่ยังนี่
สาวกับสายซึ่งเอา
ถ้าเป็นยัง
บ่าวก็สายซึ่ง
พากันเข้าเด้อพากันเข้าเด้อ
เดี๋ยวก็ฮักแม่น่ะ
เฮ้ย ลงเด้อเห็นว่าหัวอะไรมันหักนะลูก
เอายังบ่ลึงซื้อได้นี่
ยังบ่นึกวะ
เอาลึงหน่อย
มันโดนดิเออบิวเลยฮะ
ยองยองให้เพื่อนแล้วผู้ใดมาซื้อขนมซื้อกระแล่นให้เขาอุ้มแน่น่ะ
แมว
อืม พักแล้วแบบ
อ้าวขอเอียบว่าใส่ไม่
อุ้มอุ้มแต่คนจมๆว่าขนาดอุ้มนั่ง
อืม จักโลนี่
สิบสอง
สิบสองเลยเนาะ
สิบสอง โมวิน
วินจักโลวิน
ติดตอนนั้นคือบ่สิบเลย
เพราะว่าอันนี้ชิปแต่ว่ามันสูงเด้อันนี้แบบมันแน่น
อืม <laughs>
ยังวาดก็คือกันหักพอไปอุ้มวาดยังว่าโอ้คือแบบ
ติดสามเดือนขึ้นหลังประมาณสิบโลแหละ
เบาเลย จมมันกว่านี่นะ นึกว่าอุ้ม
<laughs> โอวินจะขอบใจคนแรกขอบใจสาวแล้ว
จัง
ขอบใจแล้วบ่
แล้ว
ฮะทูยานะบ่
ถึงเฉย
เออ
มาวิน
โมเมนต์โมเมนต์แก้วแล้ว
เมื่อไรจะเอาเอานั่งเจ็ดนี่นั่งอยู่เลย
อย่าได้แบบนี้สิ
<laughs>
อ่านถือสวัสดี
อ่า
เออ
กันสวัสดีสวัสดี
สู้
จ้า
อืม พอฮอดฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพอกันเนาะ
โอ้ย
เออบ่ฮู้ว่าจะจั่งใดล่ะพี่น้องแล้วถ้าโทรถามเพิ่นอยู่เนาะ อืม ก็สิก็สิจบอยู่ในวัดคือเก่าหั้นแหละแนวใดก็เนาะ
เออนั่นแหละเรียบร้อย
บ้านเพิ่นสบายอยู่
เอาในวัดในว่าเลยเด้
ผู้ใดวันอังคารผู้ใดเพิ่นจะได้เผา
บ่บ้านเพิ่นบ่ต้องยากยากฟืนยากหลัว
อืมเขาจัดเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เขากินผู้บ่าวบ่
ดิบ่ได้ไอ้ไอ้ไอ้ของไอ้
บ่วินผู้ชายผู้เดียวผู้สาวหลายโพดเนาะวินเนาะ
<laughs>
นี่แต่ผู้ชาวหอบหน้าหอบหลังอยู่ ผู้ชายผู้เดียว
อ่ะอย่าเลย
เออ
แต่นั้นมีแต่ผู้หญิงวัด จักเป็น
เลือกไผได้ตี้จะได้ไผได้บ่
จักสีดองใด
เออ
นี่อย่าเฮ็ดอ้ายเด้อ
<laughs>
เนี่ยพี่นาพี่นาของเจ้าผู้บุ
เออ
อืม
ไป
ใส่ห่อแล้วล่ะบ่ยาย
ไอ้อยู่ในรถ
โอ้ยไผ นี่บ่
อ่า
เป็นมกห่อมกเหรอ
อย่าลืมเลย
อืม
อ่ะ
อืม
ไป
ไป
ไปวินด้วยค่ะ
อืม
เร็วเด้
ไปเตยตาและ
นั่งแค่ลูกนะอยู่ในน้องบ่
เฮ้ยเฮ้ยไปใช้นะ
ใจชื่อ
อยู่ในน้องบ่ลูก ฮะ
ไม่ได้ได้บอกว่าไปเอาได้ป่ะ
อยู่น้องบ่ บ่
นิ่งแข็งเลยน้องมาหยอกแข็งเลย
เจ้าจะมาอยู่น้องบ่ บ่น้องมาหยอกบ่
อืม
มากอะ
เออท่านจะได้หาวินเลยค่ะ ท่านเจ้าช่วยได้ค่ะ
อืม
สาวจะหน่อยเลยกัน
อือ
จะหน่อยนี่ก็สาวได้แน่เพื่อนเพื่อนมีเพื่อนดิ่งนะ
อืม
ได้กินนมหรือว่ากินนมอยู่
กิน
อืม
กินอันน้ำกล้อง
อืม
กล้องเอา
กล่องอะไรกันกินกล่องได้แต่ปีนึงก็นะไปกินกล่อง
อืม
เออ
ตามทรงเลย
โอเคฉันพอไปก่อนนะเสร็จแล้ว
ไปไปไป
เพื่อเพื่อเขาไปสวรรค์อีก
สบายดีค่ะเพื่อสวยเพื่อเดินทางเนาะ
เออแล้วก็เออขอบใจนางน้องบิวเวลาพี่น้องเลย
อย่าลืมเด้อ
อืม
หาขอดไว้ใส่กันอยู่
อืม ไปชาโอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนเนาะ ว่ายังมีเข้าไปสอนในเขตอยู่ว่า โอเคพี่น้องเนาะเห็นทางบ่าวยาว แป๊บนึงเด้อ
สั้น อ่าสวัสดีตอนเช้าบ่าวบุญใช่ มันเป็นเกาะมาเก๊าเกาะมาเก๊าคล้ายๆเกาะการเอ่อเป็นเมืองการพนันอะมีแต่
อืมเกาะมาเก๊า
โลบุญ สละวัน โอ้ยได้อยู่จ้ะกำลัง
โทรหาบ่าวยาวก็เป็นเอาไว้เนาะสิแจ้ง ทางบ่าวยาวมีทั้งแม่เพิ่นอยากจะช่วยเนาะค่าเดินทางหรือว่าหยังแหละทาง กำลังดำเนินการทางอาชาอยู่ เอ่อกรุงเทพพี่น้องเนาะพอดีมีทางแม่ใจดีเพิ่นก็อยากช่วยทางบ่าวยาวพี่น้องเนาะสบายดีบ่าวยาว
ไปดี
เอ้ยอากาศตื่นนอนบ่เมื่อยบ่
เมื่อยเอาเนี่ย
อืม ปกติแล้วนอน
สบายดีคือกันเด้อคือกัน
เด้อเด้อสบายดีพี่น้องสบายดี กำลังอันนี้จะขึ้นเซโปนว่ะ
โอ้ได้เอาเวียกนะพ่อเจ้านะ
แล้วแล้วแล้วว่านนี่แหละ
โอ้
ผมเป็นแล้วว่านแล้ววันเสาร์เนี่ยนะเคลียร์เคลียร์ไปหาเก็บหันเก็บหนี่ซอยเพิ่นแล้วกัน อ่ากำลังสิเดินทางไปดำเนินการต่ออยู่สิโปนพุ่นละ
อื
เป็นได้เจ้าฮอดจักโมงคืนเนี่ย
ม สามโมง
อ๋อ
กว่า บ่คือเจ้าแล้ว
เนาะ
บ่คือบ่คือตอนเจ้าโอ้
เขาข่อยไปบ่ฮอดสามโมงนึกตอนฮอดโมง สิบ
โมงว่ะ
สิบเอ็ดโมงนี่แหละประมาณนี่แหละ
สิบเอ็ดโมงอีก
แม่น โอ้ยสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่แหละนะประมาณนี้แหละข่อยจื้อได้อยู่
อืม
อ่า
มันก็ยังบ่เบิดกันเนาะ
แม่น
แต่มันสามโมงสี่โมงอยู่ในช่วงแบบว่า
เออ
เมื่อยแฮงอะนะ
โอ้มันมันคนมันคนเขาตื่นไปหาไปตลาดตะลี่แล้วสำนันสามโมงนะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าเจ้า
อาจจะไปอะนะ
เดินเดินทางขึ้นผู้เดียวจะไปหาเบาไล่อยู่พะลานพะละเบาไล่สื่อน้ำ
โอ้
โดย เป็นจังไดมันนี่ดำเนินการอย่างนั้นยังบ่ฮู้ติ อยู่ไอซ่านน่ะ
มันนี่ ทั่วอันตั้งเพิ่นอยู่พระรามสองนี่ก็เพิ่นว่า โดย บ่ได้มีหยังมีแต่ มีแต่รอท่าสวดธรรมดาเพิ่นสวดลงไปเบิ่งซื่อๆ
อืม อืมอืม
ตำรวจท่ารอจับอยู่นี่
เอ้าเป็นหยัง
ใช่แล้ว <laughs> ว่าเสียงสูง
ตำรวจท่าเราจับ
ที่เป็นมาบ่อยให้
คือว่านั่นน่ะหนอเป็นตาย้านแท้เลย
มาเหี่ยวเหี่ยวจับซะบ่อยู่
อืม แล้วเป็นยาวยาวเกินบ้านเกินเมืองเพิ่นละ
ว่า
<laughs> ยังบ่ฮู้ว่าเผาเมื่อใดติ
อะไรที่ได้ มันนี่มันที่หยัง มือ มือมือ
มื้อนี้วันที่มื้อนี้วันที่เก้าบ่เนี่ย
นั่นแหละ
วันที่สิบเอ็ดบ่เผาน่ะ
แม่น
ถือวันจันทร์เนาะ
อ้าว
อืมอยู่วัดอีหยังเกาะบ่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  บ่ยาว
บัตร บัตรบัตรใจลูก
วัดวัดไกลล่มบ่
ใจลูก
ยายล่มอืม
นั่นแหละ
อืมใกล้บ่จากบ่อนพักนี่
รอบสองบ่
จะอยู่พระรามสองมาตอนนี้นะ
บ่อีรังสิตนี่นะแถวอันอ้ายจะตอนจะมาหาอ้ายเจ้านี่นะ
อ๋ออยู่แถวปทุมเนาะ
แม่นแม่น
อืม มันยังเดินไปปกติ
แล้วมา แม่นจะ มาแต่ คืนนี้แหละ
แต่ว่าศพศพอ้ายเจ้าน่ะเพิ่นเอาไปไอ้ว่าไปวัดแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
เอ่ อมีแต่ว่าไปวัดเลยเนาะก็สบายอยู่ คือข่อยตะกี้ ศพอ้ายข่อยเนี่ยบ่ได้เอาไปวัดไปไหว้เพราะว่ายังถ่าเด้ถ่าชันสูตรหรือว่าหยังอย่างอยู่โรงหมอ
อืม
ต้องไปเรียนเอกสารไปเอาอิหยังโรงหมออิหยังหลายอย่างนะก็จึงเข้าวัด <laughs> เพราะว่าของข่อยมันเป็นอุบัติเหตุแบบว่ารถตำอิหยังเด้
นั่นแหละครับ ไปอยู่นะ
สวัสดีบ่บุญ
ไปไป
ตื่นมากินแล้วเนาะ
ขึ้น ขึ้นเดือนจะมุ่งวัดจะได้เลย
อืม สงสัยยังบ่ได้แปรงแขวจักนี่
แล้ว
<laughs> เอออันน่ะ ส่งเลขบัญชีมาให้แหน่เด้อพอดีมีทางแม่ แม่สุชานเพิ่นอยู่ต่างประเทศมาเก๊า อ่า ตอนน่ะ อิหยังก็ ลืมแล้วเชื่อยังลืมแล้ว ส่งเลขบัญชีเออส่งส่งเลขบัญชีเจ้ามีอยู่บ่
ที่ไทยบ่มี
อืม สิเฮ็ดได้ซะเนาะ ว่าจะโอนเงินให้นะเพราะว่ามีทางแม่สุชาเพิ่นโอนมาให้อ่า หนึ่งพัน บาทเนาะไปทำบุญน้ำอ้ายบ่บุญบันปลาเบายาวว่าซั่น
เป็นแม่เป็นลายเด้อเนาะ
โดยโดย ก็เลยว่าโทรแจ้งทางบ่าวยาวก่อนเพื่อสิหาทางโอนเงินไปให้พอได้ใช้หั้นนะ
อืม
ค่าโน่นค่านี่ค่าหันค่านี่วัดในบ้านแหละ บ่บ่เลขบัญชีบ่เตียงได้มีบ่
มีอยู่
แต่ว่าซั่นก็ส่งลองส่งมาให้แหน่เด้อถ้าจะโอนให้ได้จังได๋ก็เด้อ
เรา เราฟังนะบ่มี
บัญ
มีงง
บัญชีไผก็ได้นะแต่ว่าให้ให้คอยให้เจ้าได้เงิน บ่ได้แมวนะโอ้ยตนสงสารเจ้าก็เลยว่าจะซอยแหน่ว่าซั่น ไป
เนาะเนาะเวลา
เดินทางมันก็ใช้ค่าอยู่ค่ากิน ห้องคืนหนึ่งเท่าใดหมื่นนำมื้อนี่
อ่ะคุณได้หกร้อยหกร้อยสี่สิบ
หนักเนาะ
นักเลย
สองคืนพันสองโอ้
เออ นอนกันเนี่ย
อ่า ทำกันแล้วประหยัดเนาะ
ชีวิต แต่ว่า แต่อยู่
อืม แต่ว่าถ้าว่าพอสองซบแล้วก็เบิ่งอีกลาดลาวอีกแล้วเนาะประมาณวันที่หนึ่งที่สองที่สามเอาได้ที่มากันเนาะ
มานั่นแหละ
อ้ายเจ้ามีลูกจักคน
สองคน
เอ่ออยู่นำเพิ่นบ่บ่เลยอยู่บ้าน
คนเมีย คนเมียคนเมีย
เอ่อบ้านบ้านเมียอยู่ไสน่ะบ่าวบุญบ่าวยาว
ไม่ได้กันบ่
เมียเมียเมียปัจจุบันเนี่ยนะ
เมืองคงบ้านหยังก็ หาดใช่ครับ บ้านหาดใช้ค่
เมืองคง
แม่น
ว่าก็อยู่บ้านข่อยตัวนี่เนาะ
แม่นแหละเมืองแล้วบ้านเจ้าแล้ว
อืมเมืองคงสิโดนหัดบ้านหาดทรายพอง
เมือง
พูดแหละ
หาดใช้คำทางเข้า มีนาตำรวจเด้
เออเออเออนั่นนั่น อืมเนาะ
เข้าใจได้
บาปเราได้พี่น้องเลย
เข้าใจจัดเลย
นี่แหละผมกำลังจอดอยู่หน้ามันห้างเนี่ย
มาไหม เก่งเรามาจากภาคอื่นมันจะได้มันให้ มันคนน่าไม่ได้พูดเลย
ฮะ
เก่งได้เจ้าเจ้าก็ได้มันห่างมันหิ่งเนาะมาจากบ้านอื่นครับ
เอาเนาะมาอยู่เถ่าจุดเถ่าอยู่นี่กับผู้กับพ่อดอก
อ้าวคนบ้านเขายังไม่ได้พูดว่าน้ำมันห่างอยู่ใช่
บ่
มาเป็นชื่อว่า
อืม
น้อง
สันเลยเด้อจะเบายาวเด้อมีแต่ฝากขอบุญคุณขอมุขอบใจทางแม่สุชานเพิ่นแน่เด้อเดี๋ยวผมสิเดินทางก่อนแล้วบาดนี้ ขอบใจแม่เพิ่นแน่แล้วก็ส่งบัญชีมาให้แน่เด้อ
จำมันนะ
เด้อ แม่สุชานอยู่
แม่ยังก็
แม่สุชานแม่สุชาน
โดยทั้งหมอยาวกับอ่าทั้งมาบุญก็ต้อง ขอขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบใจทั้งแม่สุซานเพิ่นได้เด้อเนาะที่ร่วมทำบุญ แม่อยู่ดีมีแฮงขอบคุณอยู่ดีมีแฮงขอบคุณขอบคุณแม่เด้อแม่เด้อเนาะ
เด้อ
การยังบ่ได้บ่ทั่วอยู่แม่เอ้ย ขอบขอบใจเพิ่นได้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
เด้
ขอบใจทั้งมาบุญด้วยกันได้จ้ะเด้อ
อ เจ้าเจ้าขอบใจคือกัน สู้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 ๆเนาะ สู้สู้ๆมีแต่ตั้งมุกตั้งใจนะพี่น้องกันเนาะ โอ้
โดยโดย
มันก็มีพยายามให้เกิดแต่มันก็เกิดไปแล้วแบบทำใจเอาแล้ว อืม
ครับ
เด้อเสยเด้อเดี๋ยวบุญเดินทางก่อนเด้อบ่าวยาวบ่บุญนปลา
โดยโดย
อ้าวโอเคโอเคดูแลสุขภาพดูแลตัวเองหน่อยเด้อ โดยโดยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย อ่า เอานอกจากเป็นทาง อ่าบ่าวยากบ่บุญเนาะติดต่อหากันกินนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็โอนเงิน แจ้งว่าท่านโอนออกพี่น้องแจ้งเพราะว่ามีทางแม่ใจดีเนาะจากประเทศมาเก๊าเนาะ อ่าอยากซอยทาง งานศพเนาะอ้ายบ่าวบุญร่วมทำบุญนำสันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย อึ๊บอึ๊บโอ้ยลายหูลายตาเนี่ยเนาะทางออกจากบ้านก็ค่อนข้างจะลำบากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจะได้กันแล้วแต่เด้อทางบุญเนาะทางนั้นทางนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจทาง พี่ชูซานหลายๆที่ให้กับบ่าวบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะ มอบเงินแล้วก็ช่วยเหลือทาง บ่าวยาวบ่าวบุญบันปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้พี่ซานแล้วก็ครอบครัวพี่ชูซานให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยทางอะไรพี่น้องเอ้ยจอดรถก่อนบ่ไหวแล้ว ลายหูลายตา ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะ แล้วก็วุ้นสิเดินทางขึ้นเซโปนมานี่เนาะก็สิไปหาซื้อ อ่าเขาจะก็เอิ้นหยังพี่น้อง มันเป็นเหล็กเนาะสี่ขาแล้วก็เอาพยุงขึ้นเนาะ พยุงขึ้น อ่าให้ทางแม่น้องนี้เพิ่นอยากให้มันซอยตัวเองได้หลายกว่านี้นะพี่น้องล่าสุดทางเรา อาจารย์ลาวเนาะไปถ่ายคลิปก็เห็นเพิ่นลุกเองได้แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แล้วแต่ ยืนเองได้บาดนี้เนาะโอ้ถ้าว่ายืนเองได้แล้วก็ แฮงดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแต่นั้นก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบคุณขอบคุณขอบใจบ่สุขสุขคนเนาะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจวุ้นสาละวันตลอดมาเนาะ ขอบคุณกับขออนุญาตเดินทางก่อนเนาะ ให้เขาไปในสวรรค์อีกแต่ขึ้นไปเชโปนอีกเนาะมันก็ยังหลายทางอยู่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวมันขับมันมืด เพื่อเราขึ้นไปถ่ายงานอีกเนาะ ไปสำหรับแค่นี้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยสวัสดีปัจจุบันทุกคนเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย